การทานแป้งเยอะๆในตอนเช้าเนี่ยอาจทำให้คุณอ้วนได้แบบไม่รู้ตัวเลยครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผมสิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับแต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัวแล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกันนี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกายช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้นฟื้นตัวได้เร็วขึ้นและถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้นและโฟกัสได้เต็มที่ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ ไลน์ at Dip Six Pack ตอนนี้ได้เลยครับสวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงความน่ากลัวของการทานแป้งเยอะๆในมื้อเช้านั่นเองครับว่ามันอาจจะทำให้คุณเนี่ยนะผมมีการสะสมไขมันส่วนเกินขึ้นมาได้โดยที่คุณเนี่ยนะครับแทบจะไม่รู้ตัวเลยทีเดียวครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับผมว่าในมื้อเช้านะครับสำหรับหลายๆคนครับคือเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าหลายคนเข้าใจว่าเป็นคือเวลาทองในการกินแป้งเพราะว่าเราได้กินตอนมื้อแรกของวันแล้วในส่วนที่เหลือของวันเนี่ยอีกตั้งหลายชั่วโมงกว่ามันจะหมดวันเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นเวลาที่สะดวกที่สุดและปลอดภัยที่สุดในการกินแป้งแต่วันนี้โค้ชปูแน่นจะมาบอกให้คุณฟังว่าการทานแป้งเยอะๆในมื้อเช้าส่งผลทำให้คุณอ้วนขึ้นได้จริงซึ่งเนื้อหาของคลิปนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้อมูลกันลึกๆกันดีกว่าครับไปไปดูกัน หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าสาเหตุหลักของการที่ร่างกายมีการสะสมไขมันส่วนเกินจากการที่เรากินมื้อเช้าเนี่ยเป็นเพราะว่าอ๋อมันเป็นเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยนะมันจะสะสมไขมันเลยทันทีหลังจากที่กินมื้อเช้าเลยใช่ไหมผมบอกเลยว่าคุณเข้าใจผิดแล้วนะครับการที่เรากินแป้งหรือว่ากินข้าวเยอะๆในมื้อเช้าครับผมนะครับจะส่งผลทำให้การจัดการเรื่องของความหิวของคุณมันพังทลายลงในช่วงบ่ายและช่วงเย็นครับซึ่งต้องบอกงี้ว่าเวลาที่เราทานแป้งเข้าไปเยอะๆครับผมนะครับร่างกายจะมีการหลั่งในส่วนของอินซูลินในปริมาณที่สูงมากครับเกิดสภาวะ insulin spike นั่นเองครับและแน่นอนครับผมว่ามันจะมีพลังงานในรูปของคาร์โบไฮเดรตหลั่งไหลอยู่ในกระแสเลือดของเราอย่างมหาศาลนั่นเองครับเวลาที่ตัวของน้ำตาลในเลือดมันพุ่งขึ้นสูงใช่ไหมครับผมเราจะรู้สึกพึงพอใจเราจะรู้สึกฟินเราจะรู้สึกว่ามีความสุขรู้สึกว่าเอ้ยชีวิตแม่งพร้อมไปต่อวันในตอนเช้าของวันนี้นะครับแต่พอเวลาที่อินซูลินครับผมเข้ามาช้อนน้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดของคุณครับระดับน้ำตาลในเลือดของคุณที่มันเคยสูงอยู่จากการที่คุณกินแป้งเยอะในตอนเช้าครับมันจะตกฮวบลงมานะครับผมพอมันตกฮวบลงมาปุ๊บนะครับคุณจะกลับมาหิวและอยากใหม่นะครับผมซึ่งของที่คุณอยากจะกินนะครับไม่ใช่โปรตีนไม่ใช่ไขมันไม่ใช่ของที่มีประโยชน์แต่กลับกลายเป็นว่าคุณต้องการที่จะกินแป้งคุณต้องการจะกินน้ำตาลคุณต้องการกินชานมไข่มุกต้องการกินกาแฟเย็นต้องการกินเบเกอรี่ครับผมนะครับเพื่อเติมเต็มให้ตัวของกระแสเลือดของคุณมันมีระดับน้ำตาลที่สูงกลับมาดังเดิมเหมือนตอนเช้าที่คุณโยนแป้งเข้าไปในตอนเช้านั่นเองครับ และแป้งชนิดที่ส่งผลทำให้เราเนี่ยนะครับหิวได้เร็วแล้วก็ง่ายมากๆครับผมจากการที่เรากินแป้งเยอะในตอนเช้าครับคือแป้งที่มีค่า จี ไอ ที่สูงนั่นเองครับผมแป้งที่มีค่า จี ไอ ที่สูงก็คือเป็นแป้งที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเรา มันพุ่งขึ้นสูงได้เร็วครับคือแป้งขัดขาวทุกชนิดจะส่งผลทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณนะครับมันชูดขึ้นสูงมากๆนะครับและอย่างที่ผมบอกไปคือพอตัวของอินซูลินนะครับมันมาช้อนตัวของน้ำตาลที่อยู่ในเลือดของเราให้มันลดต่ำลงแล้วครับผมนะครับร่างกายของเราจะเกิดสภาวะเขาเรียกว่า reactive hypoglycemia ครับคือร่างกายของเราครับจะรู้สึกอ่อนแรงลงรู้สึกง่วงเหงาซึมเศร้าและรู้สึกว่าอยากที่จะกินแป้งและกินน้ำตาลเพิ่มเติมกลับเข้าไปนั่นเองครับผมโดยที่ถ้าเกิดว่าสมมติคุณกินมื้อแรกตอน เจ็ดหรือแปดโมงเช้าครับคุณจะกลับมาหิวใหม่ครับตั้งแต่ สิบโมงยาวไปจนกระทั่งถึงราวๆบ่ายสองโมงเลยครับซึ่งนี่คือเป็นช่วงเวลาที่หลายคนสงสัยนะครับว่าเฮ้ยก็เพิ่งกินมื้อเช้าไปแล้วก็กินเยอะด้วยกินแซนด์วิชเข้าไปกินข้าวเข้าไปแต่ทำไม สิบโมงกูหิวอีกแล้ววะพอกินมื้อกลางวันปุ๊บนะครับหลังจากมื้อกลางวันไปก็ยังหิวใหม่เนื่องจากว่าระดับของน้ำตาลในเลือดของคุณครับมันมีความสวิงมาแล้วตั้งแต่ตอนเช้านั่นเองครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
แต่ถ้าเกิดจะให้ผมขยายความถึงความพังของการกินแป้งเยอะในตอนเช้าครับคือต้องเล่าให้ฟังแบบเป็นฉากๆแบบนี้เลยครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะครับเคยเจอปรากฏการณ์นี้ครับคือคุณกินแป้งเยอะในตอนเช้านะครับและน้ำตาลของคุณพุ่งขึ้นสูงมากๆนะครับหลังจากที่คุณกินอาหารในมื้อเช้าเสร็จนะครับพอช่วงสายๆสัก สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับคุณก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคุณก็หิวใหม่อยากอาหารใหม่ถ้าเกิดว่าใครที่แพ้ใจตัวเองครับก็จะหยิบตัวของแซนด์วิชมากินหยิบผลไม้มากินหรือว่าไปซื้อกาแฟแก้วที่สองมากินใช่ไหมครับหลังจากนั้นคุณไปกินมื้อกลางวันครับผมนะครับซึ่งในช่วงสายกับช่วงกลางวันถ้าเกิดว่าคุณกินแป้งขัดขาวใหม่กินตัวของน้ำตาลใหม่หรือว่ากินตัวของคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่สูงใหม่ครับผมครับน้ำตาลในเลือดของคุณมันจะชูดขึ้นสูงใหม่นะครับและมันจะร่วงลงใหม่ในช่วงบ่ายนะครับคุณจะรู้สึกหิวใหม่นะครับแล้วคุณก็จะกลับมากินน้ำตาลกินแป้งเยอะใหม่และพอมื้อเย็นปุ๊บนะครับคุณก็กลับมากินแป้งที่เยอะๆใหม่อีกครั้งนึงครับมันเป็นเพราะว่าคุณเริ่มต้นวันด้วยการกินแป้งเยอะนั่นเองครับ ทีนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเริ่มตระหนักแล้วว่าเออว่ะการกินแป้งในตอนเช้าเยอะๆเนี่ยนะครับมันทำให้ฉันเนี่ยนะครับรู้สึกง่วงเหงาซึมเศร้ารู้สึกหิวได้ง่ายแล้วก็จัดการความหิวเนี่ยตลอดทั้งวันได้ยากสุดๆนะครับซึ่งผลลัพธ์ของมันคืออะไรรู้ไหมครับคือการที่คุณกินพลังงานมากจนเกินไปตลอดทั้งวันครับผมและในที่นี้คือมันมาในรูปของคาร์โบไฮเดรตด้วยซ้ำครับซึ่งจะทำให้คุณมีอาการบวมน้ำนะครับมีอาการสะสมไขมันส่วนเกินและอาจจะทำให้คุณเป็นโรคเบาหวานหรือว่าโรคความดันโลหิตสูงในอนาคตได้ถ้าเกิดว่าคุณมีนิสัยในเรื่องของการกินแป้งเยอะๆในตอนเช้านั่นเองครับดังนั้นครับวิธีแก้ ไม่ยากเย็นเลยครับผมครับคุณยังคงกินแป้งในตอนเช้าได้ครับแต่ว่าให้คุณควบคุมในส่วนของปริมาณแป้งให้อยู่ที่ราวๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาหารที่คุณกินทั้งหมดครับทีนี้หลายคนจะสงสัยว่าเอาแล้วไอ้ส่วนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยนะครับเราควรกินอะไรนะครับเพื่อให้เราสามารถควบคุมความหิวได้ตลอดทั้งวันและทำให้ลูปของการกินของเราครับผมไม่มีผลกระทบต่อการที่ทำให้เรากินเยอะจนเกินไปจนกระทั่งร่างกายมีการสะสมไขมันส่วนเกินครับผมอาหารที่ผมแนะนำนะครับจะมีอยู่สามอย่างหลักด้วยกันครับในมื้อเช้าของเรานะครับหนึ่งแน่นอนคือคุณสามารถทานแป้งได้ครับเพื่อให้สมองของเราครับได้รับในส่วนของกลูโคสนะครับผมที่เหมาะสมสำหรับการที่ทำให้เราสามารถไปลุยในงานของเราหรือว่าไปเรียนหนังสือได้ครับแต่ทีนี้นะครับผมในส่วนที่เหลือนะครับควรต้องทานโปรตีนนะครับเป็นหลักนะครับผมในที่นี้คือถ้าเกิดว่าคุณกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้นะครับจะดีมากๆหรือถ้าเกิดว่าใครที่มีสภาวะที่รีบเร่งนะครับผมไม่สามารถที่จะเตรียมอาหารได้นะครับการทานพวกไข่นะครับหรือว่าการกินเวย์โปรตีนในตอนเช้าครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้คุณสามารถควบคุมความหิวได้ตลอดทั้งวันเช่นกันครับเนื่องจากว่าตัวของโปรตีนครับจะทำให้ร่างกายมีการหลั่งฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความพึงพอใจและความอิ่มออกมาเนี่ยหลายตัวครับจะมีการหลั่งออกมานะครับผมหลังจากที่เรากินโปรตีนไปแล้วครับและในที่นี้คือถ้าเกิดว่าคุณกินโปรตีนได้สูงมากพอครับฮอร์โมนที่ชื่อว่า จี แอล พี วัน ก็จะถูกหลั่งออกมาเช่นกันดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณกินมื้อเช้าของคุณด้วยโปรตีนที่สูงนะครับผมแป้งในปริมาณพอดีพอดีนะครับตัวของฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความอิ่มและความพึงพอใจครับจะออกมาทั้งสามตัวเลยครับแต่นั้นยังไม่พอนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะควบคุมความหิวได้ดีมากขึ้นครับคุณควรมีการทานไขมันดีเล็กๆน้อยๆในช่วงเช้าครับไม่ว่าจะเป็นการซดน้ำมันมะกอกเข้าไปสักช้อนหนึ่งนะครับหรือว่าการทานไข่ทั้งฟองครับซึ่งก็มีไข่แดงอยู่นั้นด้วยครับผมอย่างน้อย สองถึงสาม ฟองครับจะช่วยทำให้คุณได้รับในส่วนของไขมันดีนะครับผมที่ทำให้คุณรู้สึกอิ่มแล้วก็พึงพอใจมากขึ้นไปอีกนั่นเองครับและอีกอย่างนึงครับที่ผมอยากจะเสริมครับผมนั่นคือตัวของไฟเบอร์นั่นเองครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถทานผักหรือว่าผลไม้ในตอนเช้าได้นะครับผมอาจจะเป็นแอปเปิลสักผลหนึ่งหรือว่าการกินผักเนี่ยครับสักพอชั่นหนึ่งครับผมหรือว่าเป็นสลัดที่เราหาซื้อตามร้านสะดวกซื้อก็ได้ครับการทานผักในตอนเช้าครับก็ช่วยทำให้เราสามารถควบคุมความหิวแล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพแทบจะเรียกว่าตลอดทั้งวันเลยทีเดียวนั่นเองครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะควบคุมความหิวในตอนเช้านะครับและทำให้คุณสามารถกินอาหารได้อย่างเหมาะสมตลอดทั้งวันครับผมมื้อเช้าของคุณควรต้องประกอบไปด้วยโปรตีนที่สูงไขมันดีประมาณหนึ่งนะครับผมมีไฟเบอร์ที่สูงและมีแป้งอยู่อีกประมาณหนึ่งเพื่อให้ร่างกายของเรานะครับผมได้รับในส่วนของสารอาหารที่มากเพียงพอแต่อย่างไรก็ตามครับการกินแป้งเยอะเกินไปก็จะเป็นผลเสียในเรื่องของการจัดการความหิวของร่างกายของคุณเช่นกันครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ L-Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า บี ซี เอ เอ ถึง สี่ เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะลดไขมันส่วนเกินนะครับผมแล้วก็ต้องการที่จะควบคุมอาหารให้มีประสิทธิภาพครับคือบางทีเนี่ยครับใจสู้อย่างเดียวเนี่ยนะครับมันไม่พอครับผมแต่ว่าเราต้องรู้ถึง physiology หรือว่าตัวของสรีระของร่างกายของเราด้วยว่าร่างกายของเรามันตอบสนองต่ออาหารอย่างไรนะครับเมื่อคุณรู้ว่าการทานแป้งตอนเช้าเยอะๆครับจะทำให้คุณหิวได้ง่ายนะครับและจัดการกับความหิวได้ยากเย็นเหลือเกินนั่นเองครับการทานโปรตีนสูงเข้าไว้นะครับผมการทานไขมันดีนะครับแล้วก็การทานไฟเบอร์สูงๆในตอนเช้าครับผมก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณสามารถคุมอาหารได้ง่ายขึ้นและถ้าเกิดว่าคุณควบรวมเข้ากับการออกกำลังกายนะครับผมอย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอครับสิ่งนี้แหละครับผมจะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะลีนไขมันแล้วก็สามารถมีรูปร่างที่มีไขมันน้อยๆอย่างที่คุณต้องการได้นะครับผมทำง่ายๆนะครับเพียงแค่ปรับมื้อเช้าของคุณมันก็แค่นั้นเองครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ